อยากเรียนอินเตอร์ ต่อนอก ไปอยู่ต่างประเทศ หรือสมัครงานในบริษัทชั้นนำ ต้องมีคะแนน IELTS นะคะ อยากได้คะแนน IELTS ตามเป้า คอร์สติวของครูเจี๊ยบช่วยอะไรได้บ้าง คอร์สติว IELTS four skills รวมเนื้อหาและเทคนิคสำหรับการสอบ ครบทุกทักษะทั้ง Academic และ General Training IELTS Writing เน้น pattern การเขียนพร้อมใช้ มีเทคนิคการตอบคำถาม วางไอเดีย ตรวจงานเขียนอย่างละเอียดกับครูไทยและ Ex-Examiner พร้อมประเมิน band เสมือนจริง ทำให้ IELTS Writing ไม่ยากอีกต่อไป IELTS Reading เทคนิค Scan Keyword สำหรับการทำข้อสอบจากโจทย์ทุกรูปแบบ อ่านแค่ไม่กี่ประโยค ไม่ต้องแปลทั้ง passage ก็ทำทัน ได้คำตอบที่ถูกต้องแน่นอนค่ะ IELTS Listening เจาะลึกข้อสอบ บอกวิธีการฟังเพื่อหาคำตอบ จากการฟังเพียงครั้งเดียว พร้อมเทคนิคการอ่านคำถามเพื่อเดาคำตอบก่อนฟัง IELTS Speaking เก็งข้อสอบ ไกด์คำตอบ ประเมิน band Speaking เสมือนจริงกับ Ex-Examiner เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจก่อนไปสอบ IELTS ไม่เก่งภาษาอังกฤษไม่ต้องกังวล เพราะครูเจี๊ยบปูพื้นฐานให้ค่ะ คอร์สติว Basic Grammar ติวเข้มตั้งแต่ Part of Speech พร้อมตะลุยโจทย์ ฝึกความแม่นยำด้านไวยากรณ์ ด้วยข้อสอบกว่า สามร้อย ข้อ ใครพื้นฐานอ่อน ไม่มั่นใจเรื่อง Grammar ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ อยากอัปเดตข้อสอบ ถามตอบกับครูเจี๊ยบ คอร์ส Facebook Live ติวสดใน private group กับครูเจี๊ยบได้ทุกสัปดาห์ ทดลองติวฟรี สอบถามข้อมูลหรือโปรโมชั่น ทักแชททางเพจครูเจี๊ยบได้เลยค่ะ จะติว IELTS ต้องติวกับครูเจี๊ยบค่ะ